สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับสกูปปี้ไอนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับผม การสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะมา เปิดกุญแจนะครับ แล้วเราก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทนี่มันดังตึกตึกนิดเดียวเองนะครับ เราก็จะมาปิด บีบแตรดูนะครับ แต่ไม่ดังนะครับผมนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็ไม่ติดนะครับ อาการแบบนี้นะครับน่าจะเป็นแบตหมดนะครับผม ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะครับ บางทีนะครับเวลาจอดแล้วเรา เอาขาตั้งลงนะครับเอาขาตั้งลงปุ๊บรถมันจะดับเองนะครับ เราก็จะไม่ได้บิดกุญแจกลับนะครับ ไม่ได้บิดกุญแจ off นะครับอยู่ที่ตำแหน่ง off ไฟมันก็จะมาเลี้ยงในระบบนะครับ เลี้ยงในระบบอยู่ตลอดเวลานะครับ พอผ่านไปสักคืนนึงนะครับไฟมันจะไม่มีนะครับ มันจะกินไฟหมดเลยนะครับผม วิธีนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะถอดแบตมาแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ แบตนี้ยังใหม่อยู่นะครับผม ยังใหม่อยู่นะครับยัง เพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ถึงปีนะครับเดี๋ยวเราจะถอดแบตไปชาร์จนะครับ อาการของรถที่ แบตหมดกับไดสตาร์ทเสียเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับก็คือว่ามันจะสตาร์ทไม่ได้นะครับสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ สตาร์ทมือไม่ได้แต่ว่าสตาร์ทเท้าได้อยู่นะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างของแบตหมดนะครับแบตไฟหมดกับ ไดสตาร์ทเสียเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าแบตหมดเนี่ยมันจะบีบแกไม่ดังนะครับหรือว่าดังนิดเดียวนะครับ เปิดไฟเลี้ยวก็ไม่ติดนะครับหรือว่าติดไฟก็อ่อนมากนะครับนี่คืออาการของแบตหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอาการของ ไดสตาร์ทเสียนะครับ เวลาเราเปิดกุญแจแล้วนะครับเราบีบแกมันก็ดังนะครับ ดังปิ้นๆอยู่ครับดังปกตินะครับเปิดไฟเลี้ยวก็จะติดอยู่นะครับอันนี้คือ ความแตกต่างระหว่างไดสตาร์ทเสียกับ แบตเตอรี่ไฟอ่อนนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาไปชาร์จกันนะครับ อันนี้สกูปปี้ไอนะครับผม อาการแบบนี้ก็ชาร์จแบตก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับอันนี้เป็นแบตยังใหม่อยู่นะครับยังไม่ถึงปีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดดูว่าไฟที่มันอ่อนนะครับมันจะได้กี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะมาวัดดูนะครับ รถดับแล้วนะครับแต่เปิดกุญแจทิ้งไว้นะครับมันก็เลยตอนเช้ามาไฟแบตหมดเลยนะครับ อันนี้เราวัดได้6โวลต์เองนะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จเข้าไปนะครับเราจะมีเครื่องชาร์จตัวนี้ครับเราเพิ่งสั่งซื้อมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ซื้อมาจาก Lazada นะครับก็200กว่าบาทนะครับ ราคาก็อยู่ที่240กว่าบาทนะครับค่าส่งอีก30บาทแล้วก็ประมาณ280นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะ มาชาร์จกันเลยนะครับ นี่เลย นี่นะครับ อันนี้เราเปิดไฟแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เสียบสายนะครับผมจะเสียบสายก่อน ขั้วดำ สีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ากับขั้วลบ ตอนนี้เราชาร์จอยู่นะครับ นี่เลย